สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ วันนี้นะครับไลน์เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางเข้ามาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางหมวกไทเทเนียมนะ ความสามารถของหมวกไทเทเนียมนะครับเป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำ ห้าสิบสาม เปอร์ บวกเพิ่ม เจ็ด เปอร์ หลัง turn ที่สองนะครับ ความสามารถของมันก็ ป้องกันการบังคับย้าย หรือ การดักจับของฝ่ายตรงข้ามนะครับ วิธีการตามหานะครับก็ตามหา ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนหินหมวกไทเทเนียม A เนี่ยสามชิ้นก็จะแลกแบตเตอรี่ A บวกได้นะครับ สะสมแบตเตอรี่ A บวก สองชิ้นก็จะแลกแสงเรียกหมวกไทเทเนียม S ได้นะครับ สะสมแสงเรียกหมวกไทเทเนียม S นะครับครบห้าชิ้นก็จะแลกหมวกไทเทเนียมได้นะครับ แต่ถ้านะครับถ้าใครอยากจะได้หมวกไทเทเนียมสีทองนะครับ ต้อง ซื้อนะครับสมุดอัญเชิญสีทองลึกลับ S นะครับผมราคา ยี่สิบเก้า บาทอยู่ใน ร้านค้าไอเทมจำกัดนะครับผม ไปเราไปตามหากัน ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี รองของผมนะ ส่วน ไอ ดี หลักนะครับทำนะครับทำทำแน่นอนนะ แต่ผมจะลองอมาสุ่มให้ดูนะครับว่ามีเพชรหมื่นนึงเนี่ย มันจะปิดได้ไหม มันต้องหา A นะครับ A เนี่ยรวมๆแล้ว สามสิบ ชิ้นนะครับ ถ้าได้ A สามสิบ ชิ้นนี่ปิดแน่นอนนะครับ อ่ะมาแล้วหนึ่งนะครับ สองนะครับสองแล้ว ยังยังยัง อืม <laughs> เอ้ยอย่าอย่าเงียบเออสามแล้วนะครับ เหลืออีกยี่สิบเจ็ดชิ้นสี่อ่า เหลือยี่สิบหกชิ้นนะครับเหลือยี่สิบหกชิ้นอ่าห้าแล้วเหลือยี่สิบห้านะครับค่อยๆนับถอยหลังไป เหลือยี่สิบห้าชิ้น เอ้ยได้ A บวกเลยว่ะโอ้ย โหถ้าได้ A บวกนี่ลดลงไปเยอะเลยนะเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ โอ้มีโอกาสได้ A บวกด้วยนะ คะแนนลัคกี้เนี่ย <laughs> เงียบเลยนะ ไม่ออกเลยนะ ผมเปิดของดองก็ไม่ได้นะครับ แสดงว่าของดองเนี่ย ออกยากอยู่นะ อ่ะผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหมดไปประมาณพันหนึ่งละเฮ้ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน เปิดไปก่อนเนาะเปิดไปสักพันหนึ่งนะครับมามาอีกแล้ว เอ้ย A บวก เฮ้ย ได้ A บวกสองอันเลย เค อืม A นะครับ โอ้โห ออกโคตรดีอ่ะ อ่ะ ออกแล้ว เอ้ย A บวก โอ้โห A บวกสามอันเลย เกือบครบแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวสุ่มอีกห้าร้อยนะครับ ให้เหลือ เก้าพัน เดี๋ยวเราค่อยไป ไปดูนะว่ามันขาดเท่าไหร่นะครับ อือหือ เฮ้ย ไม่มีอะไร คือเหมือนแหละ อ้าว เงียบแล้ว อย่างเงียบสิลูก มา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  ไม่มานะครับ ไม่มา เออ มาอีกหนึ่งอันละ มา เออ เออ เดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ อืม คะแนนลัคกี้นี่ไม่ออกเลยนะครับ ไม่ออกเลยนะ ยัง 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 ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออก มาไหมอ่ะ ไม่มานะครับ ไป เราไปดู เราสุ่มไปประมาณ พันแปดร้อย นะครับ ดูซิว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอแลกก่อนนะ แลก แลก A บวกก่อน ปั๊บ คือมันต้องหา A บวกสิบชิ้นน่ะ แลกก่อนนะ อะไรเยอะแยะไปหมดเลย กลัวแลกผิดไง แลกนะครับ แลกปั๊บ อ๋อ แลก S ไป ปั๊บ เออ ปั๊บ ปั๊บ ตอนนี้ได้ S มาสามนะครับ ได้ S มาสาม ขาดอีกสองชิ้น อ่า สองชิ้นคูณสองนะ คูณ A บวกสองชิ้นก็สี่นะครับ สี่คูณ A สาม สี่ สามสิบสอง อ่า ขาด A นะครับ ขาด A เนี่ยประมาณสิบเอ็ดอันนะครับ สิบเอ็ดอัน ใกล้จะปิดแล้ว สิบเอ็ดอัน เอ้ย ไป ไป ต่อ ต่อ โอ้ สุ่ม โอ้โห สุ่มด้วย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้โห ถูกใจสายเปย์แน่นอนแบบนี้ แต่เราจะใช้เพชรนะ เอ่อ ต่อ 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 อีก สิบเอ็ด อัน มา เอ้ย ไม่มีอะไร เอ้ย นั่นแหละ อย่า <laughs> อย่ายากนะลูก สิบเอ็ด อันเอง เฮ้ย อย่าลูก อย่างเงียบ อย่าเงียบสิ โอ้ย เงียบคีรีเลย โอ้โห กลิบ กลิบ เอ้ย ไม่ออกนะครับ ไม่ออก มา เออ เหลือสิบละ อืมไม่มีอะไรดูไม่งั้นแหละ เอ้ยไอ้บวกโอ้ไม่มาโถ่เอ้ย มาไม่มา หายไปเลยไอ้บวก ไม่ออก ไม่ออก <laughs> ไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยวนะพันนี้ ได้ เอ มาอันเดียว เอ บวกลูกโอ้ไม่มา อย่างเงียบลูกโอ้ยเงียบไปเลยเงียบไปเลย โอ้หลังจาก ไอ้ สองพันแรกอะดูดีมากๆเลยนะอ้าว เออเหลือเก้าแล้วตอนนี้ดียังดีที่มาในคะแนนลัคกี้ให้อันหนึ่ง อืม อืมนึกว่า เอ บวก เงียบกริบเลยนะ โอ้พันนี้นะได้ ได้แค่สองชิ้นเองอะ รวมในคะแนนลัครวมในคะแนนลัคกี้ด้วยอ่ะไปต่อนะครับ มา ไม่มา เฮ้ยต้องมาแล้วมั้งเอบุ๊กโอเออ่ะอ่ะก็ยังดีเหลือแปดละ อืม เอ้ยมาสองอันเลยเอ่อเหลือหก เหลือหกแล้ว มาโอ้ยเอบวกมาสองอันเลยถ้าเอบวกมาสองอันนี่จบไปนะเนี่ย อืม มาไม่มาอีก เหลืออีก หกชิ้นนะครับ A แต่ถ้าได้ A บวกมาก็จะลดไปเยอะเลยโอ้โหไม่ออกนะ เอ้ยไม่มีอะไร เอ้ยไม่มีอะไร เอ้ยเออเหลือห้าแล้วเหลือห้าแล้ว อืม มาโอ้ มาเออไอ้บวกมาเหลือสองเหลือสองเหลือสองแล้วเหลือสองแล้ว เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว มาโอ้ย ยังยังยังเอ้ยเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนเผื่อมาในในคะแนนลัคกี้นะ จะได้ประหยัดนะครับ อีกหนึ่งชิ้น ก็โดนไปประมาณนะครับ เกือบจะสี่พันแล้ว ถ้าไม่เกินห้าพันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ถึงเกินก็ ก็โอเคนะเพราะว่ามันได้ใช้ยาวๆนะครับหมวกนี้นะ เออ ใครมีเพชรแนะนำว่าหาครับหา ดีกว่าหมวกป้องกันแน่นอนครับว่ามันสามารถผ่านดักได้เนาะ อีก อีกอันเดียวนะครับ อีกอันเดียว A โอ้โห มาทะลุมาทะลุอันสุดท้ายอ่ะ เอ้ยไม่มีอะไรลืมงั้นแหละมาเรียบร้อยโอ้โห <laughs> บวกมาเลยโอ้เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย อ่ะโอเคครบแล้วเดี๋ยวเรา ไป รับแล้วครับ อ่า แลก ฟับ แลกฟับนะ เราก็ แลกนะครับแลกฟับ แลก S นะครับแลก S ฟับโอเค แลกหมวก ฟับอ๋อแลกหมวกไปแล้ว ส่วน ส่วนมันอันนี้มันเหลือนะครับก็จะสามารถแลก อ๋อมีโอกาสได้นะครับมีโอกาสได้หมวกกำแพงเหล็กอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศรถตำรวจกักขัง อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดอุปกรณ์ท้องฟ้าแป้นวันฮันลาแป้นแลนลอร์ดหุ่นยนต์แม่เหล็กนะครับอ่ะแลกเลย โชะเข้าไปโอ้โหแป้นแลนลอร์ดนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าอีเวนต์นี้เพื่อนๆจะโชคดีกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย